คอมพิวเตอร์ประกอบพร้อมใช้งานวันนี้ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท CPU Intel i สาม Gen สิบสาม หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ เอฟ และการ์ดจอ RTX 3050 ที่ C.S.IT System ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ปิ่นร้าน C.S.IT System นะคะ วันนี้ก็มีโปรโมชั่นดีๆ ราคาพิเศษนะคะ เป็นคอมพิวเตอร์ประกอบพร้อมใช้งานนะคะ วันนี้ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มาพร้อมกับ CPU Intel Gen สิบสาม นะคะ หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ เอฟ นะคะ ตัวนี้ สี่ Core แปด Thread ตัวนี้เทอร์โบได้สูงสุดถึง สี่จุดห้า กิกะเฮิรตซ์นะคะ ตัวเมนบอร์ดนะคะเป็นของแบรนด์ ASRock นะคะ ตัวนี้ เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม เอช วี เอส นะคะ ตัวนี้ก็เป็นเมนบอร์ด สอง ช่องแรมนะคะ ใส่แรมได้สูงสุดถึง หกสิบสี่ กิกนะคะ ค่ะ จากแบรนด์ ASRock นะคะจ้ะส่วนแรมนะคะเราก็ให้เป็นแรม สิบหก กิกนะคะ มีไฟ RGB สีสันสวยงามนะคะ แบรนด์ ZADAK นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น MOAB ค่ะ สิบหก กิก bus สามพัน นะคะ ไฟ RGB สีสันสวยงามค่ะ ส่วน SSD M.2 นะคะ ตัวนี้เราให้ถึง ห้าร้อยสิบสอง กิกเลยนะคะ ก็ read อยู่ที่ สามพันห้าร้อย ก็ถือว่าเร็วนะคะ เร็วโดนใจเลยนะคะค่ะ ตัวการ์ดจอนะคะเราให้เป็นของแบรนด์ GALAX นะคะ ตัวนี้ RTX 3050 หก กิกนะคะ OC One Click นะคะ เป็นการ์ดจอ สอง พัดลมนะคะ จากแบรนด์ GALAX ค่ะ ส่วนเคสนะคะ เราให้เป็นเคส NeoLution นะคะ Sapphire V ทู นะคะ ก็พัดลมด้านหน้า สาม ตัวก็ระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีอยู่แล้วนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ ส่วนด้านหลังก็มีสำหรับอัปเกรดเพิ่มพัดลมได้ หนึ่ง ตัวนะคะ ขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าลูกค้าจะเพิ่มที่ด้านหลัง หนึ่ง ตัวก็ได้นะคะ ส่วน power supply นะคะ ในชุดนี้ก็เป็น power supply หกร้อย วัตต์นะคะ จากแบรนด์ Plenty นะคะ ก็มาตรฐาน แปดสิบ พัทนะคะ ตัวนี้ก็สายก็จะยาวนะคะ เวลาเราใช้เคสที่ power วางอยู่ด้านล่างนะคะ สายของ power ตัวนี้ก็สายยาวนะคะ สามารถที่จะประกอบใช้งานได้เลยนะคะ ก็รองรับการใช้งานสำหรับสเปคนี้ได้เป็นอย่างดีอยู่แล้วนะคะ ก็เปิดได้ยาวๆนานๆเลยนะคะค่ะสำหรับคอมประกอบในชุดนี้นะคะ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็เป็นราคาโปรโมชั่นดีๆจากร้าน ซี เอส นะคะ ประกอบให้พร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้าทุกท่านก็สามารถสั่งซื้อได้เลยทุกช่องทางของร้าน ซี เอส นะคะ หรือถ้าท่านใดมีสเปคในใจนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ อยากให้ทางร้านจัดสเปคไหนนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ ฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากร้าน ซี เอส นะคะค่ะ ก็ฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ ติดตามโปรโมชั่นดีๆนะคะ ที่เว็บไซต์ C S I T system dot com นะคะ ก็มาดูราคากันได้นะคะ หรือจะสอบถามได้ทุกช่องทางของร้าน ซี เอส นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ